สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ สิบสี่ กันแล้ว เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องการนำเสนอข้อมูลค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
การนำเสนอข้อมูล เมื่อเด็กๆรวบรวมข้อมูลได้แล้ว สามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบ การรวบรวมข้อมูลนั้น เราอาจได้ข้อมูลมาหลายรูปแบบ หลายลักษณะ ดังนั้น เมื่อต้องการนำเสนอข้อมูลที่ได้ จะต้องประมวลผล และเลือกวิธีนำเสนอที่เหมาะสม ครูเมย์จะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนออกไปสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนๆ ที่เล่นกีฬาอยู่ในสนาม นักเรียนอาจจะประมวลผลข้อมูลที่ได้โดยการจัดโดยการจัดกลุ่มแล้วหาผลรวมค่ะ เช่น มีเพื่อนที่เล่นฟุตบอลในสนามจำนวน สิบแปด คน มีเพื่อนที่วิ่งเล่นในสนามจำนวน หก คน อันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบการจัดกลุ่มค่ะ ตัวอย่างที่สอง นักเรียนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับขวดน้ำที่ทิ้งในโรงเรียน เพื่อนำมาประดิษฐ์ของเล่น นักเรียนอาจเดินสำรวจและเก็บขวดเปล่าทั้งหมด แล้วจึงเปรียบเทียบเพื่อแยกขวดที่สามารถนำมาทำสิ่งประดิษฐ์ได้ โดยอาจจะใช้การแบ่งกลุ่ม เช่น กลุ่มของขวดที่ใช้ไม่ได้ และขวดที่ใช้ได้ นักเรียนมีขวดจำนวน สามสิบ ใบค่ะ แบ่งกลุ่มเป็นขวดน้ำขนาดใหญ่ มีจำนวน แปด ใบ ขวดน้ำขนาดกลาง มีจำนวน สิบสอง ใบ และขวดน้ำขนาดเล็ก มีจำนวน สี่สิบสอง ใบ นอกจากวิธีแบ่งกลุ่มแล้ว นักเรียนยังนำเสนอข้อมูลในลักษณะของแผนแผนภูมิแท่งได้เช่นกันค่ะ กราฟที่แสดงชนิดของขวดน้ำที่เก็บได้ในโรงเรียนนะคะ แท่งนี้จะเป็นขวดน้ำที่ใช้ได้ขนาดใหญ่ มีจำนวน แปด ใบ แท่งนี้เป็นขวดน้ำที่ใช้ได้ขนาดกลาง มีจำนวน สิบสอง ใบ ส่วนแท่งนี้เป็นขวดน้ำที่ใช้ได้ขนาดเล็ก มีจำนวน สิบสอง ใบ สี่สิบสอง ใบค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ แท่งนี้ก็จะเป็นขวดน้ำที่ไม่สามารถนำมาประดิษฐ์ได้เลย มีจำนวน สามสิบ ใบค่ะ ซึ่งแผนภูมิแท่งนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบจำนวนได้อย่างชัดเจนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เรียนจบกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมดังต่อไปนี้ โดยให้นักเรียนสำรวจข้อมูลจากสมาชิกในครอบครัวของนักเรียน ว่าสมาชิกแต่ละคนชอบรับประทานผลไม้ชนิดใด จากรายการผลไม้ที่กำหนดให้ดังนี้ ส้ม ทุเรียน กล้วย องุ่น แอปเปิ้ล มะม่วง โดยสามารถเลือกผลไม้ที่ชอบมากที่สุดได้เพียงหนึ่งชนิด จากนั้นออกแบบรูปแบบการนำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิแท่ง ลงในสมุดวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เด็กๆสามารถระบายสีให้สวยงามได้นะคะ หลังจากนั้นเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนำไปอัปโหลดในอัลบั้มสัปดาห์ที่ สิบสี่ วิชาวิทยาการคำนวณครูนุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ